สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นว้าย อากาศช่วงนี้มันร้อนซะจริงๆนะเนี่ยแค่ได้เล่นน้ำบันนี่ก็สุขใจแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนบันนี่หรือเปล่าการที่ได้เล่นน้ำเนี่ยถือว่าเป็นชีวิตจิตใจของบันนี่มากเลยนะเนี่ยร้อนๆแบบนี้นะโอ้โหแค่ลงน้ำนะชุ่มฉ่ำเลยนะนี่โชว์ดำน้ำไปหนึ่งสเต็ป เป็นไงเก่งไหมเออไม่รู้จะอวดใครอวดตัวเองแล้วกันเนี่ย <laughs> ให้ตายเถอะว่าแต่ช่วงนี้ชายเกิลอยู่ไหนเนี่ย อืมก็นัดกันไว้สี่โมงเย็นนะ ไม่เห็นใครมาสักคนเลยนี่ เหงาเหมือนกันนะเนี่ยกินน้ำโคลาดีกว่า มีเป๊ปซี่จะกินโคลามีโคลาจะกินน้ำส้วมมีน้ำส้วมจะกินน้ำแดงมีน้ำแดงจะกินน้ำเขียว ฮัลโหล อ้ามาแล้วอึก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 อืมอร่อยแฮะ เติมพลังด้วยขนมกรุบกรอบอืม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 เอ ไม่ออกแฮะ ฮัลโหล ออกไหมเนี่ย ว้าวออกมาแล้ว อร่อยมากเลยนะ นี่ ว่าแต่ ใกล้จะคริสต์มาสแล้วด้วยน่ะ ไม่เห็นมีหิมะจะตกเลยแฮะช่วงนี้น่ะ แถม อืม อ่ะไม่รู้จะทำอะไรไปดูหนังดีกว่าเรื่อง Toy Story ว้าวสุขความเมื่อวานไกลฝน บู ไปแล้วไปดูในห้องแล้วกันตึ๊ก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 
เฮ้ยชายก็สายแล้วน่ะ นี่กว่าชายก็จะออกจากบ้านได้นะ พอชายก็ก้าวขาออกจากบ้านชายก็ต้องอาบน้ำใหม่ พอก้าวขาออกอีกรอบนึงก็ต้องอาบน้ำอีกรอบนึงเพราะแบบว่ามันร้อนหนักหน่วงมากเลยแค่ก้าวขาออกจากบ้านเหงื่อก็ท่วมแล้วนะใครเป็นเหมือนชายก็บ้างเนี่ยนี่ชายก็นัดกับบันนี่ไว้สี่โมงเย็นจะมาดูหนังกันที่ อะไรที่ห้องสตูดิโอของบันนี่น่ะ แต่ว่ากว่าชายก็จะออกจากบ้านได้ก็แบบเล่นเอาซับสายเลยน่ะ นี่ทุกคนถามหน่อยว่าช่วงนี้ใครร้อนบ้างน่ะชายเก้าน่ะร้อนร้อนอาบน้ำเสร็จก้าวขาออกจากบ้านก็ต้องอาบน้ำใหม่ก้าวขาออกปุ๊บเหงื่อออกปั๊บตัวเปียกปั๊บนะไม่ใช่เปียกน้ำนะแต่เปียกเหงื่อ โอ้ย นี่แค่เดินออกมาตอนแบบแดดร่มลมตกก็แบบว่า โอ้มันร้อนแล้วเนี่ยดีนะที่มีสระว่ายน้ำตรงนี้พอเย็นหน่อย เฮ้ ยว่าแต่บันนี่น่าจะมาถึงแล้วแหละแต่ชายก็ขอเออระเหยอยู่ริมน้ำสักนิดพอดีแบบว่ามันร้อน ร้อนแบบร้อนไม่ไหวร้อนแบบโอ้ยร้อนจะตายน่ะ เห็นบันนี่บอกเช็คก็ว่าจะชวนมาดูอะไรเลือกอะไรสู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นสักอย่าง ชายก็ว่ามันต้องเด็ดมากแน่ๆเลย นอนนั่งดูหนังตากแอร์เย็นฉ่ำพร้อมกับกินป๊อปคอร์นมันต้องดีสุดๆแน่ๆเหมาะกับสภาพอากาศร้อนๆแบบนี้ เห็นในแอปพลิเคชันเขาบอกว่า สามสิบสี่ องศาที่แบบว่า feel like สี่สิบเอ็ดน่ะอีกนิดนึงชายก็ว่า เฮ้ยชายก็ต้อง น้ำออกหมดตัวแน่เลยแบบว่าเหงื่อออกตลอดน่ะโอ้ยขอเข้าเป็นนั่งตากแอร์ดูหนังดีกว่า
สู่ความเวิงว้าง อันไกลโพ้น
ว้าว ว้าว Buzz Lightyear นี่มัน สุดยอดเลยอะไอดอลของบันนี่เลยนะถึงแม้ใน Toy Story บันนี่จะชอบหลายตัวก็เถิดโอ้ยแต่ว่า Buzz Lightyear นี่แบบ โอ้ยของเล่นแบบนี้เราหาได้จากไหนบ้างนะอยากได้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 ยิ่งช่วงนี้คริสต์มาสด้วยนะของขวัญวันคริสต์มาสไปขอชายเกิลดีกว่าเอ้ยอยากได้มากเลยนะ นี่ซื้อเองเหรอไม่เอาดีกว่าขอชายเกิลละกัน
โอ้ยสงสัยชิคก็จะไปช้าไปแน่
ชายเกิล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 
ดูหนังเลยอ่ะ เออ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 เข้ามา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 เลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยโอ้โห
ชายเกิลคริสต์มาสนี้มีของขวัญในใจหรือยังที่จะซื้อให้บันนี่น่ะ
เออฉันต้องซื้อให้เออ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 
ยังไม่มีใช่ไหม <laughs> บันนี่อยากได้น่ะบันนี่อยากได้ Buzz Lightyear
เออเออเออ
<laughs> ถ้าเกิดชายเกิลใจดีนะซื้อ Buzz Lightyear ให้บันนี่บันนี่จะใจดีใจบันนี่จะดีใจมากเลยขอบพระคุณอย่างสูงจุ๊บจุ๊บไปแล้ว
เอ้าแล้วทำไมฉันต้องซื้อให้เธอด้วยล่ะ
มันคือของขวัญปีใหม่และวันคริสต์มาสไง เข้าใจไหมเข้าใจบอ
เออเออ
ที่โรงเรียนเธอไม่เคยจัดเหรอนี่เรามาจัดกันที่บ้านไง
เอางั้นเธออย่าลืมสหซื้อให้ฉันด้วยล่ะ
ขอชายเกิลบันนี่ซื้อไว้แล้วนะ เธอยังไม่ได้ซื้อหรอกพูดไปงั้นแหละ
เอ เป็นงงเลยเอาอะไรดีน่ะ เอ๊ะนี่คืออย่าบอกนะว่าถึงเวลาที่ชายเกิลจะต้องออกไปหาซื้อของขวัญแล้วเพราะบันนี่บอกชายเกิลว่า บันนี่ก็ซื้อให้ชายเกิลแล้วนี่นา เอาอะไรดีนะไปตะเวนหาซื้อ แต่เถอะบันนี่ชอบอะไร เอ๊ะเห็นเรื่องหนังที่ชายบันนี่บอกชายเกิลว่าจะชวนมาดูมันอะไรสู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นสักอย่าง แต่ว่า ฉันก็จะไปหาซื้อมาจากไหนอะไรสู่ความเวิ้งว้าง เอ๊ะ งั้นชัยก็ขอไปปรึกษาลุงก่อนละกันชัยก็ว่าลุงเป็นผู้รู้ประจำเมืองลุงต้องรู้
โอ้โหทำไมถึงไม่ซื้อล่ะ
แน่ๆ
ผมอุตส่าห์เอามาขายนะเนี่ยนี่เป็น generation ใหม่เลยนะจากเรื่อง Toy Story นะ อ๋อ ฉันไม่สนใจหรอกของพวกนี้ซื้อมาก็เกะกะร้านฉันนะ
โอ้โอ้โอ้
แต่ว่าตัวนี้ผมรับมาจาก World Corporation เลยนะ ไม่สนใจหน่อยเหรอเพียงแค่คุณลุงทักมาห้านาทีนี้ผมจะลดราคาให้ถึง
โอ้
เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย <laughs> เอ้ยฉันไม่สนใจหรอกมันเป็นของกิ๊กก๊อกอะนะมีแต่เด็กๆเท่านั้นละที่ชอบฉันมันคนแก่แล้วไม่อยากได้หรอก ในเมื่อคุณลุงไม่อยากได้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะยกกลับไปละกัน
โอ้โอ้เดี๋ยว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 ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเออเออเออ
โอ อะไรสาวน้อยเธออยากได้เหรอ
อันนี้ใช่ตัวที่แบบว่าสู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นหรือเปล่าคะ
อ๋อถูกต้องเห็นไหมมันขยับดุกดิกได้ด้วยนี่ช่วงคริสต์มาสเห็นไหมใส่หมวกซานตาคลอสด้วยตัวสีแดงเห็นไหม
โอ้งั้น
ปกติจะเป็นตัวสีเขียวนะ
ชัยก็เจอแล้วของขวัญวันคริสโอ้
นี่ปกติเป็นสีนี้แต่ว่าถ้าเธอสั่งตอนนี้ฉันให้สีนี้ไปเลยนี่นี่ไม่ใช่ตัว limited ใช่ไหมตัว limited จะสีนี้
เออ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 
เออไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษขอโทษ
เออมันมันมันน่ากลัวแปลกๆเออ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 
ขอโทษสีสีนี้ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เธอเธอไม่เห็นใช่ไหม
อ๋อก็เห็นแวบๆเออแต่ว่าอัน
อ่ะไม่เห็นหรอก
ชัยก็จะได้ตัวนี้
อ่ะฉันให้ฟรีไปเลยนะถ้าเธอเอาไปอะนะ
โอ้
เอาไหม
อ่ะอันฟรีก็เอาสิใครไม่เอาล่ะ
เอาหรือเปล่า จะเอาไหมน่ะ
เอาส
อ่ะเอาก็เอาโชคดีมากเลยเออเอาไปไปไปเออโชคดีมากเลยที่เจอลูกค้าน่ารักนะ
ิ เอะ
<laughs> ปิดยอด๊ขายได้แล้วนะให้ตายเถอะ
โอ้
ฝากไว้ที่เธอด้วยนะฉันไม่รับคืนนะ
เออเออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีจังเลยที่ว่าอยู่ๆก็มีคนเคราะห์ร้ายรับไปนะ <laughs>
โอ้นี่มันชื่อ Buzz Lightyear ใส่หมวกคริสเอ๊ะใส่หมวกซานต้าโอ้ยบันนี่ต้องประทับใจต้องชอบมันกันแน่เลยใช่ก็เลยจะเอาอันนี้ไปให้บันนี่ <laughs> เซอร์ไพรส์ กลับไปกับชายเกิล
ชาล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 าชื่อความเบื้องว่างอันไกลเพ้น
กลับไปจากชายเกิลเออ
ชื่อความเบื้องว่างว้ายว้ายว้ายตัวอะไรดุกดิกเนี่ยตรงนั้นน่ะ
เออ เหมือนเสียงบันนี่จะเซอร์ไพรส์นะเอาไปแอบเอาไปแอบเอาไปแอบก่อนแอบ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 ตรงนี้แอบตรงนี้หวังว่าบันนี่คงไม่เห็นแอบเอ้ย
จะไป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  อุ้ย ตัวอะไรน่ะ
เข้า เข้าชาร์จไวจัง
ฉันก็ซื้อให้ฉันเหรอ อุ้ยน่ารักจังเลยน่ะ
<laughs> เฮ้ยตอนนี้มันเป็นของเธอแล้ว
ว้าวสู่ความเบิกบานอันไกลโพ้น
เอาบันนี่เธออย่าเพิ่งไปว่าแต่ของฉันล่ะ
ไว้เอามาให้นะ
เอ้ย
<laughs> ได้ของเล่นแล้วดักเด็ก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 สู่ความเบิกบานอันไกลสะโพน อ้ของฉันก็ไม่มีหรอก <laughs> ได้ฟรีได้ฟรีสู่ความเบื้องว่างอันไกลโพ้นเอ๊ะทำไมร่างไม่ไปแล้วอะ เออ เออ เออทำไมเป็นสีดำน่ะทำไมทำไมหน้าหน้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะ เอ้ยมันขยับเข้ามาหาด้วยว้าวตัวอะไรเนี่ยเอ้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 ยไม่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 เอาแล้วจ้าว้าว
นี่บันนี่โดนตัวอะไรจัดตนตัวนั้นจัดการไปแล้ว <laughs> ฮ่าไงล่ะสมน้ำหน้า เฮ้นี่มันหลอกชายเกิล ว่าจะมีของให้แล้วให้ชายเกิลซื้อของให้นี่แบบว่า แย่ที่สุดเลยสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าโดนจัดการซะแล้วเอาว่าแต่ทำไมมันเดินมาหาชายเกิลเออนี่มันหน้าผีแบบที่แบบที่แบบที่ชายเกิลเห็นเมื่อตะกี้เลยนะ เออชายเกิลบอกก็ได้ว่าชายเกิลโดน ทำไมชายเกิลต้องโดนด้วยอีกแล้วน่าไม่เข้าใจจริงๆเลยนะเออ กลับคืนสภาพชายเกิลว่าเดี๋ยวมันต้องไปหลอกคนอื่น
สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้น